สวัสดีจ้าผักกาดหอมกับเจ้าขี้เหลพากันมาเข้าสวนจ้าพี่น้อง เดี๋ยวจะมาขุดมันฝรั่งหรือว่า potatis ไปให้พ่อโบ ต้มนะคะพ่อโบเขาอยากจะทาน sillpotatis หรือว่ามันฝรั่งใหม่ ต้มทานกับ sild หรือว่าปลาในกระป๋องของเขานะ ที่ผักกาดหอมเรียกว่า ปลาร้านะคะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องแป๊วหรือว่าน้องทองพูนโยยลำนะคะสำหรับผ้าพันคอที่มอบให้มานะ วันนี้ก็เริ่มเอาออกมาใช้แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราเข้ามาในสวนก็ เป็นช่วงค่ำนะคะ ช่วงเย็นค่ะ ตอนนี้ อากาศอยู่ที่ 9 องศานะ ก็จัดว่าหนาวพอสมควรนะคะ เพราะว่ามันเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว เดี๋ยวมาขุดมันฝรั่งไปพร้อมๆกันนะคะ พาทำอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวอัปเดตไปตามขั้นตอนจ้ะ ผู้อารักขานั่งอยู่โขดหินนู่นจ้ะ มาเดี๋ยวมาขุดมันฝรั่งไปพร้อมๆกันจ้ะ ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ามันฝรั่งของเรานะคะ ทีนี้ก็จะเก็บแกรดเลิกหรือว่าหอมป่าจะเป็นหอมป่าที่ได้พันธุ์มาจาก คุณคิตเตอร์เพื่อนบ้านนะคะ จะที่ใบตกๆมานี่เราก็เก็บได้นะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเขาแก่เราก็จะ เอาไอ้ที่เราตัดแล้วก็แตกยอดใหม่จ้ะ กระถางนี้นะคะ เป็นกระถางที่เรา ตัดใบแก่เขาออกค่ะ เราก็จะได้ เอาใบใหม่ ที่มันแตกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ หอมจ้ะ พอมันแก่แล้วก็ตัดออกค่ะ ก็ได้เก็บได้ไปโรยหน้าอาหารน่ะ แตกอ่อนเยอะเลยค่ะเนี่ย เม็ดเขาร่วงลงเต็มเลยค่ะ กระถาง ตัวนี้หอมมากเลย ไปจ้ะ เข้าครัวกัน
Ta bort koken på platta. Jag ska
อันนี้เป็น น้ำเกลือนะคะ
Det var kvar, va?
จ้า คุณแรมโบ้ผสมเกลือไว้แล้วค่ะ แกจะต้มในครัวแก หอมเลยบอกว่าขอต้มตรงนี้จะได้รีวิวด้วย สีมันก็จะต่างกัน บางอันก็เหนียวนุ่ม บางอันก็ซุยจ้ะ อันนี้สุกแล้วจ้ะ ปิดไฟเลย ตั้งไว้ในหม้อแบบนี้ น้ำเขาจะแห้งนะคะ ไม่ไหม้เพราะว่าเราปิดไฟแล้วค่ะ หอมก็ อาจจะทานมันฝรั่งให้พี่น้องชม หอมจ้ะ น้ำเขาจะแห้ง เค็มๆมัน <laughs> โอ้ แอบชิมก่อน คิดถึงมันเสาบ้านเราจ้ะ อยู่ในป่าเนาะขุดมันเสา ลากยาว ยาวแค่ไหนก็โก้งโค้งจก จก ให้ลึกที่สุดอ่ะ มันจะได้ไม่ขาด ขุดมันเสา อร่อยอร่อย หอมมากเลย เดี๋ยวให้คุณแรมโบ้มาจัดหน้าตา อาหารของเขาจ้ะ นี่นะคะ ปลาค่ะ เขาจะทานกับปลา แบบนี้ค่ะ ปลาหมักปลาดองเขาเนี่ยค่ะ แห้งเป็น ผงเลยค่ะ แห้งหอมมาก <laughs> ไม่แฉะนะคะ เขาก็มีหลายป่องนะ คุณแรมโบ้ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตกใส่พื้นนะ <laughs> เหม็นนะ หอมว่ามันคาวจ้ะ ขอโทษนะ <laughs> ก็บอกเขาว่าเราไม่ชอบอะจ้ะ แล้วเขาก็ทานกับโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตค่ะ แล้วของคาวมาทานกับพวกนี้เนาะ <laughs> มันก็ไม่ใช่อาหารของเราค่ะไหมจากนี้เขาก็ ใส่แก๊สเล็กไปจ้ะ Älskling, färdig mat ให้แกมาดูว่า พอหรือยัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Perfect.
Perfect
Mhm.
Tack så mycket.
Så mumsigt att lite mer yoghurt.
<laughs> เอาโยเกิร์ตใส่อีกพี่น้อง
Godis. Mm.
ใส่โยเกิร์ตอีก
Ah.
ว้าว ว้าว จ้าจานนี้ของผักกาดหอมนะคะ จะทานมันฝรั่งกับโยเกิร์ตค่ะ เว้นปลาหอมไม่ค่อยชอบ แล้วก็จะตบท้ายด้วยอะโวคาโดแล้วก็มะเดื่อฝรั่งค่ะ เดี๋ยวมาทานไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูว่ามันฝรั่งขุดใหม่ที่เขาบอกว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายสูงมันอร่อยขนาดไหน มาจ้าพี่น้องจ๋ามาลองชิมดูจ้า มาจ้าพี่น้องจ๋ามันฝรั่งมันฝรั่ง เหนียวนุ่มหอม เค็มนี่คือพอดีพอดีคุณแรมโบ้เขาจะเป็นคนเติมเกลือได้พอดีมาก <laughs> ฝรั่งบางคนเขาก็จะทานกับเนยค่ะ มาการีนนะ หรือว่าสเมอร์ ทานกับโยเกิร์ตพอดีเลยพี่น้องมันไม่ฝืดคอจ้ะ เหมือนโบราณเขาว่ากินมันติดเผือกกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน คุณแรมโบ้กับคุณย่ารู้ค่ะว่าหอมไม่ชอบ อาหาร ปลาซินนี่นะ เขาก็บอกว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายสูง ตอนอยู่บ้านเดิมมีคนไทยมาขอไปให้เพื่อน ชาวฟิลิปปินส์เป็น โรคชนิดหนึ่งเหมือนกับเขาผ่าตัดมานะ ผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นโรคอะไร <laughs> เขาบอกว่ามาขอมันฝรั่งใหม่ไปให้เพื่อนเขา เขาบอกว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายสูงจ้ะ เหมือนกับ มันจะบรรเทา โรคร้ายชนิดหนึ่งได้อะไรเงี้ยค่ะ เหนียวนุ่มหอม คุณแรมโบ้เหมือนกับ อยากจะต่อนะ ทำไมถึงไม่ทานพร้อมกันทำไมไม่รีวิวพร้อมกัน คุณแรมโบ้ดูทีวีเปิดเสียงดังแล้วก็ด้านในมันมืดนะคะ ถ้าจะทำคลิปร่วมกันคือ เตรียมการเยอะมากเรื่องฟืนเรื่องไฟ ช่วงนี้อากาศมืดแล้วด้วยค่ะ ก็ไม่ค่อยสะดวกให้เวลาเขาค่ะ เพราะว่าคุณแรมโบ้เขาทำงานกลางคืน มีเวลากลางวันไม่เท่าไหร่ก็ให้เขาดูหนังดูละครเต็มที่ ให้เกียรติกัน ไม่รบกวนกันจ้ะ ไม่ได้ปิดกั้นนะ คุณแรมโบ้เขาเปิดเผย เปิด ทุกอย่างแต่ว่าเอาตามความเวลาเหมาะสมจ้ะ <laughs> อร่อยไปอีก ถ้าทานแต่มันฝรั่งมันก็จะฝืดคอใช่ไหม ต่างคนต่างทาน ทานเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปดูทีวีด้วยกันจ้ะ น้ำผึ้งก็มี น้ำผึ้งดอกฟันสิงโต แต่วันนี้เอาเพียวๆดีกว่า อร่อยนุ่มละมุนลิ้น อะโวคาโด อร่อย ต่อด้วยมะเดื่อนะคะ มะเดื่อนี่ก็จะเหนียวนุ่มค่ะ ทานแล้วแบบหวานละมุนลิ้นมากจ้ะ เขาเอามา อบแห้งมา ทำหลายอย่างจ้ะ กรอบนอกนุ่มใน บ้านเราก็จะมีมะเดื่อหลายอย่าง มะเดื่อบ้านด้วย มะเดื่อป่าก็มีจ้ะ อยู่ตาม ลำธารริมธารห้วยหนองคลองบึง สมัยเป็นเด็ก ช้อนกุ้งช้อนปลาตามภูเขา ตามริม ธารน้ำต่างๆมันมีต้นมะเดื่อเนาะ เก็บมะเดื่อกินค่ะ ฝาด แต่ก็กินได้ผลไม้ เด็กป่าอย่างเรา <laughs> มันไม่ดีนะมะเดื่อน่ะ <laughs> มะดันอ่อนในแข็งนอก มะกอกอ่อนนอกแข็งในค่ะ มะเดื่อมันไม่ค่อยดี เพราะว่ามีแมงหวี่เข้าไปอยู่ข้างใน <laughs> ตามเพลงจ้ะ แต่มันอร่อยมาก นุ่มละมุน หมดเกลี้ยง ถึงเวลาไปดูหนังฟังเพลงแล้ว คุณแรมโบ้รู้สึกจะอิ่มแล้วตอนนี้ ขอบพระคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผักกาดหอมกับคุณแรมโบ้เสมอมานะคะ ขอให้รับชมคลิปอย่างมีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะคะ อย่าเจ็บอย่าป่วยร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ